The Legend of Futian ตอนที่ 2289 ความคิด ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาไม่ได้อ่อนแอตรงกันข้ามเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรสร้างชิงเขาครองรุ่นของเขา แต่ในขณะนั้นชายเทียตาบอดไม่ได้ดูเหมือนเหรินหวงที่ใกล้จะทะลวงไปสู่ระดับที่9อีกต่อไป อันที่จริงดูเหมือนว่าเขาเคยทำมาหลายปีแล้วและได้พัฒนาพลังที่ลึกซึ้งของเขามาเป็นเวลานาน มรดกของดวงดาวจักรพรรดิมอบอำนาจแบบใดให้กับเขา บูม รัศมีอันศักดิ์สิทธิ์ที่แผดเผาแผ่ออกมาจากร่างของเทพเจ้าแห่งสงครามในอากาศแผ่ออกไปทั่วฟ้าสวรรค์และแผ่นดินและครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่แขนจำนวนมากปรากฏขึ้นในอากาศพวกเขาเป็นแขนของพระเจ้า ค้อนศักดิ์สิทธิ์ของผู้พิทักษ์ปรากฏขึ้นและภาพของค้อนศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏขึ้นในอ้อมแขนเหล่านั้นหลังจากนั้นดูเหมือนว่าค้อนแต่ละอันมีพลังที่เหนือจินตนาการ พวกเขาตกลงมาพร้อมกับแสงศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาซึ่งเป็นผู้ฝึกตนอันดับต้นๆของตระกูลอสูรเมคาสามารถสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามที่ร้ายแรง เขามีความรู้สึกแปลกๆมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับชายเถี่ยตาบอดแต่เป็นพระเจ้าที่แท้จริง ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาได้กวาดล้างทุกอย่างก่อนหน้าเขาและไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเช่นนี้มาก่อน คนที่อายุน้อยกว่าเขาถึงระดับของเขาแล้วแม้ว่าเขาเพิ่งจะทะลุไปถึงระดับนี้แต่เขาก็ยังสามารถบดขยี้เขาได้เขาทุบตีเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าและทำจนเขาไม่สามารถปลดปล่อยพลังของตัวเองออกมาได้ด้วยซ้ำนี่เป็นความอัปยศอะไรเช่นนี้ แต่ความอัปยศในปัจจุบันไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายพื้นที่ถูกปิดผนึก ดังนั้นเขาจึงหนีไม่พ้นเขาคงถูกค้อนของชายเถี่ยตาบอดทุบจนตาย บูม ค้อนก็พังทลายลงมาท้องฟ้าและแผ่นดินก็สั่นสะเทือนดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกทำลายมีเสียงคำรามดังมาจากร่างของผู้อาวุโสของตระกูลอสูรเมคาขณะที่รูปของเทพเจ้าปีศาจปรากฏขึ้นข้างหลังเขา แขนปีศาจจำนวนมากของมันเอื้อมขึ้นไปบนท้องฟ้ารอยพระหัตถ์อสูรนั้นทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ด้วยตัวมันเองและแขนจำนวนมากก็ถือค้อนศักดิ์สิทธิ์สีดำอันยิ่งใหญ่พวกเขาเคลื่อนตัวออกห่างจากเขาพุ่งขึ้นไปในอากาศและทำให้ลำแสงสีดำปรากฏขึ้น ค้อนทองคำตกลงมาและกองกำลังทั้งสองปะทะกันแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขตระเบิดออกด้านนอกเมื่อพวกเขาปะทะกันดูเหมือนว่าโลกและท้องฟ้าจะแยกออกจากกันแขนของปีศาจแตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อค้อนยักษ์เข้าไปท่ามกลางพวกเขาและทำลายทุกสิ่ง ปังเมื่อการโจมตีครั้งนี้ล้มลงดูเหมือนว่าทุกอย่างจะราบเรียบผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาถูกส่งไปอีกครั้งรัศมีของเขาสั่นไหวและใบหน้าของเขาก็ซีดเซียวรัศมีแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของเขาไม่แข็งแกร่งอย่างที่เคยเป็นมาอีกต่อไป แต่ภาพของค้อนศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่านั้นก็ปรากฏขึ้นในอากาศปกคลุมท้องฟ้าไปทุกทิศทุกทาง ชายเถี่ยตาบอดผู้ซึ่งแปลงร่างเป็นร่างเทพเต็มไปด้วยพลังอันไร้ขีดจำกัดมันเหมือนกับเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้เติมพลังของเขาเขาได้แปลงร่างเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ เขาโบกแขนและค้อนก็เต้นอีกครั้งการเคลื่อนไหวของเขายังคงเรียบง่ายและสง่างามแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ระเบิดออกมาในอากาศก็ยังเพียงพอที่จะทำให้ตกใจแม้กระทั่งร่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งหมดตกลงมายังที่เดียวกันร่างของเทพเจ้าศูนย์พยายามปิดกั้นพวกเขาแต่เมื่อแสงตกลงมาค้อนก็ทุบลงมาเช่นกันทันใดนั้นร่างของปีศาจก็แตกออกและแตกเป็นเสียงค้อนทุบลงไปข้างล่างและกระแทกเข้ากับร่างของผู้อาวุโสของตระกูลอสูรเมคา เขาเป็นบุคคลที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อและเนื้อของเขาได้กลายเป็นหนทางแล้ว ดังนั้นแม้แต่การถูกกระแทกโดยตรงด้วยค้อนเหล่านี้ก็ไม่เพียงพอที่จะฆ่าเขาในทันทีแต่ร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรงและค้อนก็ยังมาเรื่อยๆกระแทกเข้าใส่เขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า การแสดงออกของเขาเปลี่ยนไปราวกับว่าเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ จากนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็เจาะร่างกายของเขาเมื่อลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งผ่านตัวเขาร่างของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มสลายไปจนกระทั่งเขาถูกทำลายเขาถูกฆ่าตายในที่เกิดเหตุ หลังจากที่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ถูกสังหารทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลงบรรยากาศที่รุนแรงสลายไปและทุกอย่างก็เหมือนกับที่เคยเป็นมา ชายเถี่ยตาบอดยืนขึ้นอย่างสงบบนท้องฟ้าเขายังคงไม่รู้สึกยินดีกับการแก้แค้นครั้งใหญ่ของเขาภายนอกเขาดูสงบมาก หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็หันหลังและเดินไปข้างเย่ฟู่เทียนอย่างสงบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ยินดีด้วยลุงเถี่ยเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยตอนนี้ชายเถี่ยตาบอดจะสามารถปลดปล่อยความแค้นในหัวใจของเขาได้ เขาผู้คนของสำนักอนัสหวันและผู้คนในหมู่บ้านฝางต่างเฝ้าดูการต่อสู้ครั้งนี้แต่ไม่ได้เข้าไปยุ่งพวกเขาปล่อยให้ชายเถี่ยตาบอดบรรลุการแก้แค้นของเขาเองและเขาก็ทำสำเร็จเขาใช้กำลังอย่างท่วมท้นเพื่อสังหารผู้อาวุโสของตระกูลอสูรเมคาโมเคอและอื่นๆเพื่อแก้ไขความแค้นของเขาเมื่อหลายปีก่อน ผู้อาวุโสหมาและคนอื่นๆเดินเข้ามาตบไหล่ผูกมัดบลายพวกเขาตกใจอย่างมากกับการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกันแม้แต่ผู้อาวุโสหมาก็ไม่สามารถจัดการกับผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลปีศาจเมคาได้ แต่ชายเถี่ยตาบอดได้บทขยี้เขาทั้งหมดด้วยตัวเขาเองยิ่งกว่านั้นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาไม่มีอำนาจที่จะต่อต้านเขาเขาถูกครอบงำและถูกทำลาย จากนี้จะเห็นได้ว่าชายเถี่ยตาบอดมีพลังมากกว่าผู้อาวุโสมาดูเหมือนว่ามรดกของดวงดาวจักรพรรดิจะห่างไกลจากสามัญมันทำให้ความสามารถในการต่อสู้ของชายเถี่ยตาบอดเหนือกว่าคนในระดับของเขาเขาสามารถสังหารผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นเหรินหวงมาหลายปีแล้ว ในขณะนั้นม่านแสงดาวก็หายไปผู้ฝึกตนหลายคนปรากฏตัวในที่ต่างๆขึ้นไปในอากาศพวกเขามาจากหลายค่ายพวกเขาทั้งหมดเป็นบุคคลชั้นนำจากอาณาจักรศักดิ์หลังจากสัมผัสได้ถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นที่นี่บุคคลชั้นนำจากอาณาจักรจักรพรรดิกลางก็ได้มาสังเกตการต่อสู้ทุกคนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ชายเถี่ยตาบอดของหมู่บ้านฝางได้ทะลุไปยังระดับถัดไปไม่เพียงแต่เขาทำอย่างนั้นแต่เขาได้ฆ่าผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาทันทีดูเหมือนว่ามรดกของดวงดาวจักรพรรดิจะให้เขามากมาย น่าเสียดายที่ลานฝึกฝนของจักรพรรดิซีเหวยอยู่ภายใต้การควบคุมของเย่ฟู่เทียนแล้วพวกเขาไม่สามารถไปที่นั่นเพื่อฝึกฝนได้ เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆกลายเป็นลำแสงและหายวับไปในไม่ช้าแต่ผู้ฝึกตนจากอาณาจักรศักดิ์ไม่ได้ออกไปแต่พวกเขามองลงไปด้านล่างแทนหนึ่งในอำนาจสูงสุดของอาณาจักรสร้างชิงถูกทำลายเช่นนี้และไม่มีวันกลับมา กลุ่มคนกำลังรวมตัวกันบนท้องฟ้าคนเหล่านี้เป็นผู้ฝึกตนจากอาณาจักรสร้างชิงรวมถึงจักรพรรดิโจมู่รองหัวหน้านอกจากนี้ผู้ฝึกตนจากตระกูลหนานไห่ก็อยู่ที่นั่นด้วย ตระกูลอสูรเมคาเป็นกองกำลังระดับสูงของอาณาจักรสร้างชิงและยังคงถูกทำลายเช่นนี้ความตกใจที่สิ่งนี้ทำให้พวกเขานั้นรุนแรงมากจริงๆยิ่งไปกว่านั้นคนที่ทำลายพวกเขาคือชายเถี่ยตาบอดของหมู่บ้านฝางและกองกำลังหลายแห่งของอาณาจักรสร้างชิงก็มีความขัดแย้งกับหมู่บ้านฝางครั้งหนึ่งพวกเขาได้ไปและล้อมมันไว้จนกระทั่งพวกเขาถูกอาจารย์บังคับให้หนี ผู้ฝึกตนของตระกูลหนานไห่ยิ่งขัดแย้งกันมากขึ้นตอนนี้เย่ฟู่เทียนได้นำชายเถี่ยตาบอดและคนอื่นๆไปทำลายตระกูลอสูรเมคาหลังจากนั้นเขาต้องการที่จะทำลายพวกเขาด้วยหรือไม่ กลุ่มคนจากตระกูลมู่หยุนก็อยู่ที่นั่นเช่นกันพวกเขาเคยเห็นชายเถี่ยตาบอดกลายเป็นร่างที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมและสังหารผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาเห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มู่หยุนหลานเคยต่อสู้กับชายเทียตาบออดบอดในอาณาจักรสร้างชิงและพลังของพวกเขาก็เท่าเทียมกันแต่ตอนนี้ถ้ามู่หยุนหลานยืนอยู่ต่อหน้าชายเถี่ยตาบอดเขาจะไม่สามารถทนต่อการกระแทกด้วยค้อนเพียงครั้งเดียว The Legend of Futian ตอนที่ 2290 ผู้มาเยือน หลังจากสังหารผู้อาวุโสของปีศาจเมคาเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆก็กลับไปที่สำนักอนัสวรรค์แต่เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความปั่นป่วนในดินแดนดั้งเดิม บุคคลสำคัญหลายคนจากอาณาจักรจักรพรรดิกลางให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับการสู้รบและข่าวก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ในสำนักอนัสวรรค์เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆเพิ่งกลับมาก่อนที่พวกเขาจะได้มีโอกาสออกเดินทางไปยังสวนเซี่ยวซีเหวยพวกเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้มาเยี่ยมบางคนมาเพื่อขอพบเขา ที่หน้าห้องโถงใหญ่เย่ฟู่เทียนจ้องมองด้วยเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาและเห็นกลุ่มคนนอกสำนักอนัสวรรค์ เมื่อเห็นการปรากฏตัวของพวกเขาเย่ฟู่เทียนก็ขมวดคิ้วในทำนองเดียวกันผู้อาวุโสหมาและชายเถี่ยตาบอดก็เลิกคิ้วเช่นกันจากนั้นอาวุโสหมาก็บ่นอย่างดูถูกและพูดว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่ ในเมื่อพวกเขามาถึงแล้วบอกให้พวกเขาเข้ามาเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะไม่สนใจและสั่งอย่างเป็นกันเองทันใดนั้นมีคนไปปฏิบัติตามคำสั่ง ไม่นานก็มีคนมารอบๆและเย่ฟู่เทียนก็เห็นว่าคนนั้นคือมู่หยุนหลงข้างหลังเขาคือมู่หยุนหลานแต่เขาดูไม่กระตือรือร้นมือทั้งสองข้างของเขาถูกพับไว้ข้างหลังขณะที่เขามองไปที่เย่ฟู่เทียนและชายเถี่ยตาบอดการแสดงออกของเขาดูค่อนข้างขัดแย้งกัน เจ้ากล้าดียังไงมาให้เห็นหน้าของเจ้าที่นี่ฝางไกกล่าวอย่างประชดประชันเมื่อมองไปที่มู่หยุนหลงความขัดแย้งทั้งหมดในอดีตเกิดจากมู่หยุนหลงมิฉะนั้นพวกเขาจะยังคงฝึกฝนในหมู่บ้านและจะไม่มีเหตุการณ์ที่ตามมามู่หยุนหลงเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานต้องการครอบครองหมู่บ้านแม้กระทั่งมีความคิดที่จะเปลี่ยนอาจารย์ แต่ตอนนี้ความทะเยอทะยานนั้นดูค่อนข้างน่าหัวเราะแค่มู่หยุนหลงคนเดียวต้องการแทนที่อาจารย์หรือไม่ อาจารย์คือสัญลักษณ์ของหมู่บ้านผู้นำที่แท้จริงตราบใดที่เขาอยู่ที่นั่นหมู่บ้านฝางก็จะเป็นอย่างที่เคยเป็นมาและไม่มีใครกล้าท้าทายมัน อันที่จริงมู่หยุนหลงก็เขินอายเช่นกันแต่เขาก็ยังมาทั้งที่เป็นแบบนี้เขาเคยเห็นอาจารย์ลงมายังดินแดนดั้งเดิมและเข้าควบคุมจักรพรรดิเซินเจียซึ่งประทุด้วยพลังการต่อสู้ที่น่าตกใจเมื่อบางคนเดาได้ว่าอาจารย์อยู่ในระดับจักรพรรดิเขาตกใจอย่างมากและถูกครอบงำด้วยความเสียใจไม่รู้จบ เป็นเรื่องน่าขันที่พวกเขากบฏต่อหมู่บ้านฝางและจากไปและน่าขันยิ่งกว่าเดิมที่เขาเคยต้องการแทนที่อาจารย์ในหมู่บ้าน ตอนนี้พวกเขาได้เห็นการบุกทะลวงและการขึ้นสู่จุดสูงสุดของเหรินหวงของชายเถี่ยตาบอดการฝึกฝนของมู่หยุนหลงนั้นลึกกว่าของชายเถี่ยตาบอดแม้แต่มู่หยุนหลานคนโตของเขาซึ่งการฝึกฝนไม่ได้อยู่ภายใต้ชายเถี่ยตาบอดในการต่อสู้ที่อาณาจักรสร้างชิงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถปราบปรามชายเถี่ยตาบอดได้แต่ความแค้นก็ยังค่อนข้างดี อย่างไรก็ตามช่องว่างได้กว้างขึ้นในขณะนี้เป็นที่เข้าใจได้ว่าเขารู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นหากพวกเขายังฝึกฝนในหมู่บ้านอาจารย์และดาราจากดาวในโลกที่เต็มไปด้วยดวงดาวก็สามารถนำมาใช้ในการสื่อสารและทำความเข้าใจได้ ไม่เพียงแต่พวกเขาออกจากหมู่บ้านเท่านั้นแต่พวกเขายังสร้างความขุ่นเคืองกับเย่ฟู่เทียนการตายของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมฆปีศาจเป็นการเตือนพวกเขาดังนั้นการเดินทางครั้งนี้จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเย่ฟู่เทียนแสวงหาการแก้แค้นจากพวกเขาในอนาคต ด้วยความแข็งแกร่งที่สำนักอนัสหวันมีอยู่ในปัจจุบันแม้แต่ตระกูลหนานไห่ก็ไม่สามารถทนความแค้นได้ ด้วยบุคลิกของเย่ฟู่เทียนมันเป็นไปได้จริงที่ในที่สุดเขาจะจบลงที่ประตูหน้าบ้านของพวกเขาเพื่อแสวงหาการแก้แค้น สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนแรกเป็นความผิดของข้าจริงๆข้ายอมรับมันอย่างไรก็ตามพวกเราทุกคนในหมู่บ้านและอยู่ในแนวเดียวกันไม่มีใครโต้แย้งเรื่องนี้ได้ อาวุโสหม่าเพื่อเห็นแก่ความเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีขออนุญาตอภัยจากอาจารย์ได้ไหมข้ายินดีที่จะกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อฝึกฝนมู่หยุนหลงอ้อนวอนพยายามสนับสนุนคำขอของเขากับความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามทุกคนรู้ว่าเขามาจากไหนเป็นเพียงการหาทรัพยากรที่ดีกว่าเพื่อฝึกฝนเท่านั้นนอกจากนี้เขาอาจจะกลัวเย่ฟู่เทียนในขณะนี้กลัวแนวโน้มของเขาที่จะชำระความแค้นเก่า เจ้าจากไปเมื่อเจ้าต้องการและตอนนี้เจ้ากำลังขอให้กลับมาเพราะเจ้าต้องการไป เจ้าคิดว่าหมู่บ้านของเราเป็นสถานที่แบบไหนผู้อาวุโสมาพูดอย่างประชดประชันในเวลานั้นมู่หยุนหลงและคนอื่นๆต้องการจะโค่นเย่ฟู่เทียนและโจมตีเขา น้องคนสุดท้องของมู่หยุนหลงมู่หยุนซูยิ่งอุกอาจมากขึ้นเขาพยายามที่จะจัดการกับความเสียหายร้ายแรงต่อลูกชายของเถี่ยโถของชายเถี่ยตาบอดอย่างไร้ความปราณี และมู่หยุนหลานเองก็เป็นลูกเขยของตระกูลหนานไห่ ตอนนี้เขาต้องการกลับไปที่หมู่บ้าน ข้ารู้ว่าเราโกรธเคืองแต่เราอยู่ในสายเดียวกันหลังจากทั้งหมดถ้าอาจารย์ต้องการลงโทษเราเราก็ยอมในอนาคตเรายินดีรับฟังความคิดเห็นของพวกเจ้าทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมู่หยุนหลงยังคงก้มศีรษะและยอมรับความผิดในอดีตของเขาเขาได้ลดใจที่จะได้รับอนุญาตให้กลับหมู่บ้านได้ เย่ฟู่เทียนมองไปที่มู่หยุนหลานข้างหลังเขาและเห็นว่าเขายืนเงียบโดยไม่พูดอะไรสักคำเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ความคิดของเขาที่จะมาเป็นเจ้าของความผิดของพวกเขาแต่เขาถูกมู่หยุนหลงลากมาที่นี่มิฉะนั้นธรรมชาติที่เย่อหยิ่งของมู่หยุนหลานจะไม่ยอมให้เขามาที่นี่และก้มศีรษะแบบนี้ ท้ายที่สุดแม้แต่การลดจุดยืนก็ไม่รับประกันผลลัพธ์ ราวกับว่าเขาตรวจพบการจ้องมองของเย่ฟู่เทียนมู่หยุนหลานก็มองมาที่เขาเช่นกันและเห็นว่าในสายตาของเย่ฟู่เทียนมีความเงียบสงบอย่างสุดขีดโดยไม่มีอารมณ์แม้แต่น้อยในสายตาของเขาราวกับว่าเขาไม่สนใจการดำรงอยู่ของเขาเลยหน้าตาก็คุ้นเคยดีครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่เขามองเย่ฟู่เทียน มันเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่แยแสและประมาทตอนนี้เป็นเย่ฟู่เทียนที่มองเขาด้วยเหตุนี้ตอนนี้ในสายตาของเย่ฟู่เทียนมู่หยุนหลานไม่มีอะไรนอกเหนือจากพลังที่ควบคุมอยู่ในมือของเย่ฟู่เทียนประสิทธิภาพการต่อสู้ของเย่ฟู่เทียนนั้นแข็งแกร่งมากจนมู่หยุนหลานอาจไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ สายตาของเย่ฟู่เทียนค่อยๆตกลงไปที่มู่หยุนหลงและเขากล่าวว่าก่อนอื่นนำมู่หยุนซูและยกเลิกการฝึกฝนของเขาแสดงความจริงใจของตระกูลมู่หยุนให้ข้าเห็น ดวงตาของมู่หยุนหลงแหลมขึ้นเมื่อสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันไม่ใช่แค่เขาแต่มู่หยุนหลานที่อยู่เบื้องหลังเขาก็ถือว่าเย่ฟู่เทียนด้วยท่าทางที่เย็นชาเขาขอให้พวกเขายกเลิกการฝึกฝนของมู่หยุนซูหรือไม่ พวกเขาจะเห็นด้วยได้อย่างไร จักรพรรดิเย่เราเสียใจอย่างจริงใจสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าไม่จำเป็นต้องรุนแรงนักมู่หยุนหลงตอบ ข้าค่อนข้างจริงใจเย่ฟู่เทียนมองไปที่มู่หยุนหลงข้าจะไม่พูดถึงสิ่งที่เจ้าทำในตอนนั้นแต่มู่หยุนซูน้องคนสุดท้องของเจ้าช่างโหดร้ายและวางแผนในวัยที่อ่อนโยนเช่นนี้เราจะปล่อยให้เขากลับมาในหมู่บ้านเพื่อฝึกฝนโดยไม่ล้มเลิกการฝึกฝนของเขาได้อย่างไรเจ้าไม่คิดว่าเราต้องการเลี้ยงดูเจ้าอีกคนหนึ่งใช่ไหม เสียงของเย่ฟู่เทียนสงบเพียงพอแต่คำพูดของเขาไม่แยแสชัดเจนมาก เห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ขอโทษที่รบกวนเจ้ามู่หยุนหลงกล่าวเขาหันไปจากไป ถ้ามีโอกาสในอนาคตข้าจะกลับไปเยี่ยมตระกูลมู่หยุนเย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างสบายๆทำให้มู่หยุนหลงหยุดกระทันหันหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งเขาก็เริ่มขยับอีกครั้งเพื่อจากไปคราวนี้เดินตามรอยเท้าของเขาไปบ้าง สิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดนั้นค่อนข้างทรงพลังด้วยความหมายและในสำคัญ หลังจากที่มู่หยุนหลงจากไปมีคนมารายงานอีกครั้งกองกำลังจำนวนมากจากอาณาจักรศักดิ์อยู่ข้างนอกเพื่อขอรับ เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเย่ฟู่เทียนแผ่ออกไปนอกสำนักอานัตและเห็นการมาถึงของกองกำลังระดับสูงจำนวนมากซึ่งทำให้เขาประหลาดใจเล็กน้อย ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้เกิดจากการต่อสู้ครั้งนั้นเขาไม่เคยคาดหวังว่าการบุกทะลวงของลุงเถี่ยจะส่งผลกระทบต่อกองกำลังระดับสูงในอาณาจักรศักดิ์เช่นนี้ดูเหมือนว่าพวกเขามีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องยากที่จะสร้างร่างในระดับยักษ์นี่เป็นผู้ฝึกตนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรศักดิ์แล้ว